Mais folle. Bébé. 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 อ้าว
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 สอกซี่
อ้าว
หาพี่เอาไหม
หาพี่เดียวไหม
หาพี่เอา
เนาะ
แม่ช่วยหน่อย
อะไรนะคะลูก
เจ็บ
Regarde bien. Faire de la planche.
Ça glisse à
Tiens, OK. Puis tes genoux. Maman.
โอเค โอเควิ่งตรงไป ว้าว ป๊าป๊าช่วย ชีเซป๊าป๊า help อ่ะ
C'est fini?
ป๊าป๊าเฮล
ป๊าป๊า help
ป๊าป๊าเฮล
With you, the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt so real.
Les filles. Hey, on a deux filles, ça c'est pas drôle.
คุณลีมีแซวแม่นุชค่ะแม่นุชทำอย่างเงี้ยเสยผม
Les filles.
เดี๋ยวไปทานข้าวกันค่ะที่ขับแล้วก็ไปพายเรือเล่นกันค่ะเพราะว่าวันนี้อากาศดี
พายเรือเล่น
ไป
ล่องเรือ
ล่องเรือล่องเรือพี่ชายไปดูรองเท้ามาได้ไหมลูก
เขายังไม่รับโทรศัพท์เลยครับไม่งั้นก็ออเดอร์ออนไลน์
อ๋อออเดอร์ออนไลน์พี่ชายมีเข้าไปดูรองเท้ามาด้วยค่ะเพราะว่าเขาอยากได้รองเท้าเป็นของอะไรนะคะ
Nike Air Force One
นั่นแหละค่ะแม่นุชก็ไม่รู้จักนะคะของเขาโชเฟอร์
Hello, maman.
ไปค่ะ
Oh, yeah. Oh. Jolly old Saint Nicholas, Lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm about to say. Christmas Eve is coming soon. Now you dear old man, whisper what you'll bring to me. Tell me if you can. Tell me if you can. Oh, when the clock is striking 12, when I'm fast asleep, down that chimney broad and black, with your pack you'll creep. All the stockings you will find hanging in a row. Mine will be the shortest one, you'll be sure to know.
Ah,
ไหนมาเนี่ยแอร์โดนแอร์โดนแอร์อู
il n'y a pas tant rond, là, hein?
้ใครคะแก้มแดงอ่องต่องเลยเนี่ย น้องไม่ได้แก้มแดงอ่องต่องเลยอุ้ย ร้อนมากเลยค่ะวันนี้30 องศา เข้ามาในเรือนี่เหมือนเตาอบเลยค่ะ ตากแอร์ก่อน มาพี่เรือมาตากแอร์กับแม่ โอ้ ร้อนจัดเลยค่ะ ไหนน้องไม่เรียไปไหนน้องไม่เรียจ๋า
ไปแล้ว
น้องไม่เรียจ๋ามานี่เร็วลูกมา เร็ว สงสัยได้เปลี่ยนขาสั้นได้เลย พี่เรียวกางเกงขาสั้นมาหรือเปล่าลูก
ไม่ได้เอามาครับ
ไปเอามา เดี๋ยวแม่นุชเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นแล้วค่ะไม่ไหวร้อนร้อนจัดเลย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันครับ
เมื่อกี้นี้ไปเต้น TikTok กับแม่มาครับ <laughs> เหนื่อยครับแม่
โอ้โห
เหนื่อยยัง
เหนื่อยเลย
เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะ
ให้พี่ชายเต้น TikTok นะคะไม่ยอมเต้นเลยค่ะให้แม่นุชเต้นอยู่คนเดียวอ่ะ
ตามสไตล์
ตามสไตล์วันนี้ร้อนมากเลยค่ะ30 32หรือ33ได้นะองศาค่ะ
ใช่ครับแต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็หล่ออยู่แล้ว
หลงตัวเองอะหนูอะ
มันสวยอะ เก็บไว้
โอ้
ไว้เก็บไว้
Comprenez? J'ai les moteurs comment ça fait?
ไปนะคะ
爸爸谢谢的，
อ๋อป๊าป๊าซีด
爸爸谢。
ป๊าป๊าซีด อ่ะแล้วใครจะขับอะคะ น้องไม่ได้ขับเรือเหรอคะ
Vas-y, Cannes. Attention.
แต่เชียว ไป
ไปหาน้องกับป๊าป๊า
อะไรนะคะ
ไปหาป๊าป๊ามาเลยก่อน
อ๋อ ไปหาป๊าป๊า Uncle โค้ดเหรอคะ ปะปะ
ตะโกน
แล้วก็ใครนะคะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า แล้วก็ใครอีกคะ
โย
เรียว
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
Attends, attends, attends.
Ici, là. En arrière est attaché.
Vas-y, Léo, voir si c'est correct. Allô, Québec?
With you, the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together,
ไปเร็วอะไร ยังเอาเด็กป๊าป๊า
it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you
เอามาปิดประตูก่อนอึบอ่ะอึบ มาถึงกันแล้วค่ะ อึบไหนป๊าป๊าไปไหนคะป๊าป๊าไปไหนแล้ว ป๊าป๊าไปไหนแล้วเอ่ย บ้านหลังนี้มาดูเป็นรอบที่3กันแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะคุณลีให้พี่ที่บริษัทค่ะเขามาเช็คดูบ้านนะคะว่า
แม่
ไอ้นะคะลูก
ดูที่แม่น้ำ
หนูจะเล่นน้ำเหรอคะ เล่นน้ำค่ะ
ใครค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะให้แม่พักเหนื่อยก่อนนะคะ
เหนื่อย
5 นาทีได้ไหมคะ
จะได้
ได้ไหมคะ
น้อง
โน5นาทีก็ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ที่จะได้
งั้นเดี๋ยวรอให้พี่ช่างเขามาก่อนไหมคะ
ฟีช่าง
ให้พี่เขามาก่อน
ปีก่อน
ค่ะให้มาดูบ้านก่อน
หาว่าบ้านก่อน
ค่ะแล้วหนูเห็นป๊าป๊าไหมป๊าป๊า กับลุงจอมเปียนไปไหนคะ
ไป
ไปไหนอ่ะแล้วพี่ลิลลี่ไปไหนแล้วคะ
ที่อาดาม
ลิลลี่อาบน้ำ <laughs> ลิลลี่อาบน้ำเหรอ
ที่อาดาม
อ่ะเดี๋ยวแม่วางกระเป๋ากันค่ะแป๊บหนึ่งอึบ โอ้ย เสร็จแล้ว ไปหาป๊าป๊าไหม
ป๊าป๊า
ไปหาป๊าป๊าไป เดี๋ยวให้ช่างเขามาดูบ้านเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับไปรับพี่ลีโอแล้วก็ไปทานข้าวกันต่อค่ะที่บ้านเพื่อนค่ะสงสัยป๊าป๊าอยู่ข้างนอกแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ป๊าป๊าอยู่ข้างนอก ป๊าป๊าดื่มน้ำป๊าป๊า ป๊าป๊าดื่มน้ำเห็นไหม
Hello.
<laughs> ป๊าป๊าดื่มน้ำ รอป๊าป๊าก่อน เดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อนนะคะ โอ้โห โอ้โห bye bye อ่ะไป หาย นี่ไงคะ อยู่นี่ไงคะ จะผูกสายรองเท้าให้แม่นุชหายไปไหน อยู่นี่ไงคะ อยู่นี่อ่ะ นี่ไงคะ เอาใส่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวรอให้ช่างเขาตรวจสภาพบ้านดูก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่า จ๋า ลงไปไหนลูก ถ้าเกิดว่าบ้านสภาพอยู่ในมาตรฐานนะคะ ทุกๆอย่างในการสร้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็บ้านหลังนี้ค่ะ คงจะย้ายกันค่ะจ๋า ไปว่ายน้ำไหมคะ ไปว่ายน้ำถ้างั้นค่ะ <laughs> บายบายในสวัสดีสวยๆก่อนสิคะก้มสวัสดีสวยๆค่ะค่ะ บายบายจุ๊บ โอ้ เลยยังไม่ได้คุยเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวกลับไปเจอกันต่อที่บ้านค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวไปรับพี่ลีโอไปทานข้าวบ้านเพื่อนกันด้วยค่ะโอเคไหมคะเดี๋ยวไปรับพี่ลีโอกันนะคะ
อย่าไปอยู่
ไปรับพี่ลีโอพี่เขาน่าจะดูรายละเอียดบ้านก็สักประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งค่ะแล้วก็กลับกันเลยไป โอเคไปจริงๆแล้วค่ะไหนไม่ <laughs> ไป โอเคไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย ไป
Don't say, darling, 'cause you'll fake it. Don't hide the tears, 'cause I know you're breaking. All this love and all this pain you've given. All this love and all this pain, you bring them from another world.
Another tear just burst from the side of your eye.
ไหน อาเมียคะ
And I know what you're saying, and I know it's a fucking lie. All this world, damn lie.
อามิเลีย
All this pain, and those fine, fine eyes.
โอ้
All this love and all this pain.
You've given.
All this love and all this pain, you bring me from another world.
Now the summer lies on my doorstep, and outside there's a light.